น สนอง ถวาย ฝ่าละอองพระจอมทุง เอกองค์ มหาวชิราลงกรณ์ บดินทรา เทพยวรางกูลพระองค์ทรงค้ำคูณคุ้มครองแผ่นดินไทย ชาโครงการนานาที่พระองค์ทรงคิด หวังช่วยไทยพ้นภัยและวิกฤต เราจิต อาสา เราทำดี ด้วยหัวใจ โครงการยิ่งใหญ่ แผ่ไกล ทั่วทิศ อุทกภัย เทวัน สวง พระทรงห่วงใส่ใจ ไกล ชิด ล้นเกล้าตั้งจิต พระทรงคิดห่วงใย ทำเหนือ อีสาน ออกตกใต้ ทั้งไทย และไกล พระจอมไทยบำบัดเอ่ย ทางการเรียน และการศึกษา พระทรงอุปถัมภ์ ให้เยาวชน เด่นชัด เพื่อให้เป็นพลังสร้างชาติให้รุ่งเรืองทั้งโลกา ลือเรืองด้วยปัญญา เจนจัด ทั้งการศาสนา ของมหา กษัตริย์ ทำนุ ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดถ้วนที ดัง ประเพณีทรงสืบสานจรรโลงไว้ เพื่อไทยเป็นอารยะ ประเทศศรีวิไล พระทรงนำไทยให้ก้าวไกล สู่สากล เพราะพระ ทรงพลนามไทยขจรเอ่ย ขอให้พระองค์ทรงเกษมสำราญ เสวยรมสมภาร บริวารสลับสลอน เจริญศักดิ์ทรงพลสิทธิ์ เจริญพนิจ รีกูสยบสยอน พระยศแพร่หลาย อย่ารู้หายรู้หย่อน พระเกียรติกระชอนขจรทั่วเขตขันธ์ ขอพระทรงทานเป็นมิ่งขวัญประชา ขอจงนิรโศกปราศจากโรคา เสวยสุขทุกทิวาจันทร์พรรษายืนยง สิ่งใดพระประสงค์จงประสิทธิ์เถิดเอย
ขอขอบคุณนักเรียนโรงเรียนบุญวาทย์วิทยาลัย เพื่อเป็นการให้กำลังใจลูกหลาน ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับลูกหลานนครลำปางในรอบรั้วแดงขาวบุญวาทย์วิทยาลัย โอกาสนี้ขอขอบคุณครูผู้ควบคุม และอำนวยการแสดงโดย ดร.นิรันดร หมื่นสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนบุญวาทย์วิทยาลัย ขณะนี้นักวิชาการวัฒนธรรมและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธีในสังกัดสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง จัดเตรียมสถานที่ในการเรียนเชิญในการ